สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมนะ วันนี้พาเพื่อนมาชม ฟาร์มวัวนะครับผมนะให้อาหารนะ ดูนะน้องวัว อันนี้เป็นมันนะฮะ เศษมันนะฮะ มันสำปะหลังบ้านเราเนี่ยนะครับผมซื้อมาจาก โรงงานนะฮะ บรรยากาศในฟาร์มนะครับผมวันนี้ยามเช้านะครับผมนะ มาให้อาหารน้องวัวกัน นะฮะ วัวขุนเรานะฮะ นี่แบงกัดนะฮะ เอามาทำพ่อพันธุ์นะ นะเราพร้อมเลย นะ ช่วงนี้หน้า หน้านานะครับผมแล้วก็ นี่นะฮะขังเยอะขังเยอะนะครับ มีหลายตัวอยู่ที่ฟาร์มเรานะครับผมนะ บรรยากาศนะครับ โอ้ยตัวตัวผอมช่วงนี้วัวก็ราคาไม่ดีนะครับ ก็ต้องทนเลี้ยงไว้ก่อนนะครับผม นะ นี่เป็น เศษมันนะครับผมนะ เรา ก็ต้องไปซื้อนะครับผม นะครับ มาเลี้ยง ช่วงนี้มัน หญ้าไม่พอนะครับ ก็มา เลี้ยง ไว้ก่อนนะครับผม กะว่ามันอ้วนๆขึ้นมาก็จะขายนะครับเพื่อนๆนะครับ บรรยากาศในฟาร์มนะครับผมนี่ก็มีหลายอย่างนะครับผม ฝั่งนู้นมี ลูกหมาด้วยนะครับผมนะ เป็นหมาพื้นบ้านเรา หมาไทยแท้หลังอานนะครับเดี๋ยวผ่านเพื่อนไปชมต่อนะครับตอนนี้ก็ นะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับผมนะไปให้อาหารน้องวัว นะ หลานชายนะครับให้อาหาร นะครับ อ่ามาดูต่อนะครับผม หมาไทยหลังอานนะครับสายเลือดแท้นะครับผมนะ นี่ครับผม นี่หลานชายก็เลี้ยงไว้อยู่ ขายไปหลายรุ่นแล้วนะครับนะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ทักมาได้นะครับ นะ ดูฮะ ไทยแท้เลยนะครับผมหลังอานนะฮะ นะครับสายเลือดตรงเลยนะครับผมนะ แล้วก็มีจำหน่ายลูกด้วยนะครับผมนะ แต่ช่วงนี้จำหน่ายไปหมดแล้วครับผมลูกมัน หลายตัวนะครับ ดูฮะ มันก็ลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะครับผมทำ <laughs> นะ ทำคอก อย่างดีเลยนะครับผมนะ ไทยหลังอานนะครับผมนะ ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มานะครับผมนะ แล้วมาเพาะ นะลูกขายนะครับผมนะ บรรยากาศนะครับ รอบๆฟาร์มเรานะครับก็ทำนาด้วยนะครับผมนะเพื่อน นะครับ นานี้หน้านานะครับผมให้ชมบรรยากาศ ภายในฟาร์มนะครับผมนะ วันนี้ก็สายหน่อยนะครับผม ประมาณสามโมงเช้านะครับผมนะ บริเวณรอบฟาร์มนะ เพื่อนรับชมนะครับ เพื่อนคนไหนสนใจมาดูงานได้นะครับผมมาดูฟาร์มได้นะครับ นะนี่ฮะ ก็หลายตัว หรือวัวนะตามตลาดนั่นแหละมาขุนนะครับผมนะ พอมันอ้วนๆหน่อย เราก็ขาย นะฮะราคาไม่ดีครับปีนี้ไม่คุ้มไม่ค่อยคุ้มหรอกนะครับผมนะ สมลำด้วยนะครับผมนะ นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมนะครับ ยังไงช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม อันนี้สายเลือดชาวเล่นะฮะ นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผมนะ รบกวน กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ